สวัสดีค่ะ พบกันแล้วค่ะกับช่อง BOUK พรมแสงรีวิว แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว อาหารที่เราชื่นชอบในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะคะ อยากรู้ว่า อาหารที่เราชอบกิน หรือว่าเมนูโปรดของเราคืออะไรคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับช่องเราต่อไปด้วยนะคะ อาหารเมนูแรกที่เราจะกินในวันนี้ที่เราชอบที่สุดก็คือ นี่ค่ะมาม่าของเรานะคะนี่ มาม่าแห้งเองเราชอบกินมาม่าแห้งนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ มาม่าแห้งน่าจะเป็นรส ใหม่ล่าสุดนะคะ น่าจะเป็นรส อะไรน่าจำไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ รสชาติก็จะเป็นแบบไหนก็ลองชิมให้ดูนะคะ ว่าอาหารโปรดของเราเป็นแบบไหนคะ มาม่าแห้งค่ะ เมนูโปรดอย่างที่สองที่เราชอบค่ะก็คือไก่ทอดนั่นเองนี่ไก่ทอดของเรานะคะเราชอบกินไก่ทอด ทุกครั้งค่ะเพราะว่าชิ้นละ10 บาท ไก่ทอดของเรานั่นเองนะคะอย่างที่สองค่ะที่เราชื่นชอบนะคะคือไก่ทอด มายองเนสนะคะ นี่ไก่ทอดมายองเนสของเราค่ะ เราก็ซื้อมาทั้งหมด4 ชิ้นนะคะ แต่ตอนนี้เหลือแค่1 ชิ้นนะคะ เราก็เลยมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะเพราะเราชอบไก่ทอดมากนะคะเพราะราคาแค่10 บาทนั่นเองค่ะ ชิ้นละ10 บาทนะคะ เราก็เลยชอบทานมากนะคะนี่เราก็จะมากินกับ มาม่าแห้งของเรานะคะนี่ มาม่าแห้งของเรานะคะนั่นเรามากินมาม่าแห้งของเราดีกว่านะคะ กับ ไก่ทอด มายองเนสนะคะ กินคู่กันเลยดีกว่านะคะ ไก่ทอดของเราค่ะ เรากินไปหน่อยนึงค่ะก็เหลืออีกครึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เหลืออีก1 ชิ้นถ้วนนะคะ เป็นรสชีสแบบนี้นะคะราดซอสชีสค่ะมากินพร้อมกับมาม่า แห้งของเรานะคะงั้นเรามากินมาม่าแห้งดีกว่านะคะ กินกันเลย นี่ค่ะมาม่ารสใหม่นะคะมาม่าแห้งของเรานะคะ ชิมเลย รสชาติก็จะออกเผ็ดๆแล้วก็มันก็จะออกนุ่มๆนะคะเป็นเส้น แบนใหญ่แบบนี้ค่ะนี่ เวลากินก็จะออกหนึบๆนะคะน่ารับประทานมากเลยต่อไปกินกับ ไก่ของเรานะคะไก่ชีสของเรานั่นเอง ไก่ ราดชีสนะคะ ชีสมายองเนสนะคะ กินคู่กันเลยดีกว่านะคะ กินคู่กับไก่ทอดของเรานะคะเข้ากันมากๆเลยค่ะ รสชาติของมาม่ารสใหม่ก็จะออก มันๆเปรี้ยวๆนะคะ แล้วใส่น้ำตาลพร้อมก็เลยหวานนะคะ น่ารับประทานมากเลยแบบแห้ง กินต่อไม่รอแล้วนะ ก็มีความหนึบ ความเปรี้ยวความเค็มของเขานะคะ กินไก่ทอดตามนะคะ ชีสของเรา มายองเนสหรือว่าชีสนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ชิมต่อเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เผ็ดอร่อยดีค่ะ เผ็ดอร่อยดี เผ็ดมากๆเลยค่ะ แต่ก็เยี่ยมมากเลย อร่อยสุดขั้วเลยนะคะ อร่อยสุดขั้ว และนี่คืออาหารที่เราชื่นชอบนะคะ เมนูโปรดของเราก็คือมาม่าแห้งฉบับต่างๆนะคะ มาม่าแห้งรสต่างๆ แล้วก็ไก่ทอดชิ้นละ10 บาท ไก่ทอดชีสมายองเนสนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆช่องเราในวันนี้นะคะ และนี่คือเมนูทั้งหมด 2 อย่าง 2 เมนูที่เราชื่นชอบนะคะ เมนูโปรดของเราคือมาม่าแห้งกับไก่ทอดนั่นเองค่ะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจกับช่องเราต่อไปด้วยนะ นี่ก็มาถ่ายนิดเดียวนะคะ พอเป็นน้ำจิ้มนะคะ ถ้าถ่ายเยอะกว่านี้สงสัยทุกคนคงจะหิว
Wow!
หวังว่าที่เรารีวิวไปนะคะ ก็สามารถหาซื้อมาม่าแห้งรสต่างๆได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบกินอะไรเหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยได้เลยนะคะ ว่าชอบมาม่าแห้งรสไหน รสชาติอะไรแบบไหนนะคะ หรือว่าไก่ทอดอะไรนะคะ ฝากติดตามแรงใจกับช่องเราต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ และคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีกก็สามารถติดตามได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปกินมาม่าแห้งต่อดีกว่านะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ